มีเจที่รัก
ดาบทองแล้วโมอยู่ไหนวะไม่เห็นมาที
กำลังขับรถกลับจันทร์
มีใครเพิ่มปะตอนเที่ยงวันเนี้ย
ไม่มีไม่มี
ชิมคำนึงน่ากินว่ะ แม่ซื้อมาสามกล่องเขาจะไปกินสองกล่องเลย <laughs> แล้วก็มีมัตตบะอีกสองถาด แล้วก็สปาเกตตี้เตรียมไปกินแล้วนะพรุ่งเนี้ย
เออ
ไปทำงานใช่ปะ
หยุดพรุ่งนี้อยู่บ้าน
อืม
เดี๋ยวพี่เต๋อไม่มีเพื่อนเล่นเกม
อุ้ย
อุ้ย
กูทำงานเหมือนกัน
กูทำงานเหมือนกัน
อุ๊ยอร่อยว่ะ ขออีกคำ อืม อืมอืม อืม
โอเฟอร์ซ่า สิบนาทีบอสเกิด แล้วมีอะไรมีอัปเดตอะไรอีกป่ะวันนี้
ไม่มีไม่มีไม่มี
เออเดี๋ยวมีแค่นี้
เออเดี๋ยวมีแค่นี้
ถ้าตัวเองหิวตัวเองเอามัตตบะนะ สองกล่องแล้วก็สปาเกตตี้ของพรุ่งนี้นะ
อืม โอเคจ้า
เขาจะเอาหมี่กระฉีกไปกิน
โอเคจ้า
มึงกินเยอะจังวะไอ้เหี้ย
มึงกินเยอะจังวะไอ้เหี้ย
ไม่ทั้งวันไงผมไม่ได้ออกข้างนอกไง
ไอ้เหี้ยเมนูลิสต์มานี่แดกได้ทั้งวันเลยเหี้ย
ไอ้เหี้ย เมนูลิสมานี่แดกได้ทั้งวันเลยเฮีย
ก็ทั้งวันเลยนะพวกเนี้ย แม่ผมไปเดิน
มันมีปิ่นโตเหรอ
ไม่มีปิ่นโตเหรอ
แม่แม่ผมไปเดินงานอันนี้มา แล้วพลอยไปแวะที่บ้านไปเอาผมบอกแม่ซื้อหมี่มาให้กินหน่อย แม่ไปงานวัดงานหลวงพ่อประจำแถวฉะเชิงเทราเขาอะ
เออ
เออแล้วแกก็
เออ
เหมือน ให้ซื้อหมี่มาให้กินหน่อยหมี่อะไรอย่างเงี้ยผัดหมี่ แต่ซื้อมาเต็มเลย
ไอ้เหี้ยสั่งซะเยอะเลยเห็น list มาโอ้โหไอ้เหี้ยแดกกี่วันวะน่ะ
สั่งซะเยอะเลยเห็นลิสมาโอ้โหไอ้เหี้ยแดกกี่วันวะน่ะ
ทั้งวันพวกเนี้ยไม่ได้ออกไปข้างนอกไง คนเหงาอยู่บ้าน
มึงเลือกอยู่บ้านเองอ่ะไอ้เหี้ย
มึงเลือกอยู่บ้านเองอ่ะไอ้เหี้ย
เออใช่ผมขี้เกียจออกไปข้างนอก อีกทีกี่โมงเนี่ยบอสเราเนี่ย
เนี่ยอีกสิบสามอ๋อบอสวันเหรอ
เนี่ยอีกสิบสามอ๋อบอสวันเหรอ
อืม
บอสไหน
บอสไหน
จะดูบอสแป๊บนึงนะ คันเทน่า สิบนาที
เออ
เออ
โอ้เสียเวลาเดินมาตีมอนเลยเฮีย ตีบอสเนี่ย ต้องทำฮอร์โมนคีว่ะ
ใครทำ
ผมอะ
ใครทำ
ทำดิ
เพราะว่ามันมี
ทำดิ
skill ของหน้าไม้ที่เป็นนั้นอะมันมันดีไง ดีจริง
อ๋อมีผลต่อคี
อ๋อมีผลต่อคี
ใช่ใช่
Patina will respawn in ten minutes.
Patina will respawn in ten minutes.
แล้วตอนนี้ไอ้ ยู เอส ดี แบบนั้นเขาทำได้ยัง
แล้วตอนนี้ไอ้ ยูเอสดีแบบนั้นเขาทำได้ยัง
หืม
ยู เอส ดี แบบไอ้นั่นอ่ะ
ยู ดี แบบไอ้นั่นน่ะ
อ๋อ Bitkub นั้นเติมได้แล้ว
อ๋อแต่ได้เหรอ
ใช่ใช่ Bitkub เติมได้แล้วตอนเนี้ย
อ๋อแต่ได้เหรอ
พี่ไฮดีเพราะว่าพี่ไฮ ไม่ต้องอะไรนะ ไม่ต้องไปเสียค่าภาษีเวลาซื้อของอะ
ใช่เหรอ
ใช่
ใช่เหรอ
โอน ยู เอส ดี พี่ไฮแล้วพี่ไฮซื้อ
แต่นั้นดีกว่า
แต่นั้นดีกว่า
ใช่ แกไม่ต้องเสียภาษีไงไอไอดีฟิลิปปินส์อะ
อ๋อ
อ๋อ
โบราณแกดึงราคาตามตามเว็บเลยไงแต่เราโดน tax ใช่ปะล่ะพวกเรา
อย่างนี้เราจะทำธุรกิจสกรรมยู
อย่างนี้เราจะทำธุรกิจธุรกรรม
เอส ดีก็
ยู เอส ดีก็
พี่ไฮ
ง่ายดีกว่า
ง่ายดีกว่า
กี่ตัววะเนี่ย
กี่ตัววะเนี่ย
ต่อเนื่องเลย <coughs> สองตัว เฮ้ยทำ quest อะไรวันเนี่ยวะ โอ้เกือบแล้ว
ไม่ทำอีกเหรอ
ไม่ทำอีกเหรอ
ลืมเกือบแล้ว
ส่วนใหญ่ผสมสองติ่งติดอะ
ส่วนใหญ่ผสมสองติ่งติดอะ
ติ่งสามแม่งได้ลุ้นเลย
ติ่งสามแม่งได้ลุ้นเลย
ได้ลุ้นถ้าติดอะมีโอกาสไปต่อได้นะแม่งแตกเมื่อไหร่แม่ง
ได้ลุ้นถ้าติดอะมีโอกาสไปต่อได้แต่แม่งแตกเมื่อไหร่แม่ง
หนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งติดถ้าติดไม่ติดนี่คือยังทำอะไรไม่ได้เลยนะ
หนึ่งติดถ้าติดไม่ติดนี่คือยังทำอะไรไม่ได้เลยนะ
หนึ่ง
หนึ่ง
ติดไม่ติดอยู่เนี่ย
ติดไม่ติดอยู่เนี่ย
ติดแล้วก็ไม่ติด
ติดแล้วก็ไม่ติด อ่ะติด
Larva will respawn in ten minutes.
Larva will respawn in ten minutes.
ถ้ามีเบิร์ดบอสไม่ต้องห่วงหรอกพวกเรามันชิลจัดอยู่แล้ว
เออ
เออ
ผมเปลี่ยนไปเล่นบีเบดอะก็ไอ้เหี้ย top หนึ่งอะวันไอเฮมก็สู้ไม่ได้ ซี พี เยอะกว่าแท้ มันอยู่ที่
โอ้หล่นสามหล่นสามติดเลยว่ะ
โอ้หล่นสามหล่นสามติดเลยว่ะ
เฮียหล่นสามติดก็ต้องขึ้นอยู่วะ
เฮียหล่นสามติดก็ต้องขึ้นอยู่วะ
หนึ่งสองหนึ่ง
หนึ่งสองหนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
โถ่เอ้ย
โถ่เอ้ย
กูอยากให้มันหล่นแบบ
กูอยากให้มันหล่นแบบ
ไม่ติดสามสามทีเลยอ่ะกูจะไปขึ้นเลยอ่ะ
ไม่ติดสามสามทีเลยอ่ะกูจะไปขึ้นเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยแต่มันยากนะไม่ให้ติดสามทีกูว่ายากกว่าติดอีก
ไอ้เหี้ยแต่มันยากนะ ไม่ให้ติดสามทีกูว่ายากกว่าติดดิ
นี่นี่ใช้อย่างนี้เทาแตกสองเขียวแตกหนึ่งแล้วไปเลย
ไอ้เหี้ย
ถ้าถ้าสัตว์ถ้าเขียวเสือกติดก็ลงมาเทาใหม่แค่นั้นถ้าถ้าไป pattern ม่วงอ่ะนะ
เอาแตกสองแล้วไงต่อเขียวอีกหนึ่ง
เอาแตกสองแล้วไงต่อเขียวอีกหนึ่ง
ใช่ถ้าครั้งที่สามแตกเขียวแตกปุ๊บขึ้นเลยแบบเหมือนโมอะตอนตอน
อ่ะถ้ามันถ้าติดอ่ะ
อ่ะถ้ามันถ้าติดอ่ะ
ฮะถ้าติดก็ลงมาเทาใหม่
ถ้าติดอ่ะ
ถ้าติดอ่ะ
ไม่ตอนตอนที่ทำให้โมทำอย่างนั้นนะ
เหรอ
เออช็อตไปม่วงอ่ะแต่ถ้าไปฟ้าอะก็คือแตกสองแล้วทำตัวผสมตัวฟ้าขึ้นม่วงอ่ะนะแตกสองแล้วทำคือดวงนรกมากอ่ะ
เหรอ
เทาแตกสองเขียวแตกหนึ่งแล้วไปเลย
เยอะไปดิตาเทาหนึ่งเทามันชอบติดไอ้เหี้ย
เยอะไปดิตาเทาหนึ่ง เทามันชอบติดไอ้เหี้ย
อืม ต้องหาเทาเบิลสองเขียวเบิลหนึ่งแล้วก็จัด
แล้วเขียวสอง
แล้วก็เขียวสอง
เขียวสองไม่ติดก็ได้ลุ้นครั้งที่สามแล้วนะ
เขียวสองไม่ติดก็ได้ลุ้นครั้งที่สามแล้วนะ
เอาจริงๆอ่ะ
เอาจริงๆอ่ะ
คานเซน่าบอสอยู่ไหนวะ อย่าบอกนะดินแดนสาม
แตกหนึ่ง
แตกหนึ่ง
ติดหนึ่ง
ติดหนึ่ง
แตกหนึ่ง
โอ้ยสัตว์ยืนไกลด้วย
แตกหนึ่ง
ติดหนึ่ง
เฮียตีบอสถึง
ติดหนึ่ง
อ่ะไม่ติดสอง
อ่ะไม่ติดสอง
ถ้าเขียวขึ้นไม่ติดปั๊บ
ถ้าเขียวขึ้นไม่ติดปั๊บ
อ่าไม่ติดปั๊บ
อ่าไม่ติดปั๊บ
คุย
คุย
เขียวติดเหรอ
ม่วงกูขึ้นส้มหล่นเลยเฮียไหนบอกไม่ติ
ม่วงกูขึ้นส้มหล่นเลยเฮียไหนบอกไม่
มันเบิ้ลสี่ครั้งเหรอ
เฮียหล่นไปเลยจ้าเสียไปตัวหนึ่งเลยจ้า
เฮีย หล่นไปเลยจ้าเสียไปตัวหนึ่งเลยจ้า
ก็แล้วแต่จังหวะมากกว่า
ก็แล้วแต่จังหวะมากกว่า
ไม่ติดสองละอันนี้ไม่ติดติด
ไม่ติดสองละอันนี้ไม่ติดติด
ติดกูก็ไปเอา
ติดกูก็ไปเอา
อ่ะติดกูก็ไป
อ่ะติดกูก็ไป
เรียบร้อย
เรียบร้อย
อ่ะไอ้เหี้ยกูใส่สีฟ้าติดจนติดหมดเลย
อ่ะไอ้เหี้ยกูใส่สีฟ้าติดหล่นติดหมดเลย
ไอ้แต่ติดยันสี่ตัวติดก็ติดอยู่อีกอะไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์ติดยันสี่ตัวติดก็ติดอยู่อีกอะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยได้พวงเฉย
ไอ้เหี้ยได้พวงเฉย
ใส่รัวเลยแต่ทีนี้
ใส่รัวเลยสัตว์ทีนี้
เมื่อกี้หล่นไปอ่ะกูรับโชว์ไปทีนึงอ่ะหากูมูอีกอ่ะ
เมื่อกี้หล่นไปอ่ะกูรับโชว์ไปทีนึงอ่ะเดี๋ยวหากูมูอีกอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ติดก็ติดไปเลยแต่
ติดก็ติดไปเลยสัตว์
ตอนเนี้ยกูอยากใจอยากได้ม่วงสองตัวติดค้างไว้อยู่เนี่ย
ตอนเนี้ยกูอยากใจอยากได้ม่วงสองตัวติดค้างไว้อยู่เนี่ย
อันนี้เป็นตัวอะไรนะ
อันนี้เป็นตัวอะไรนะ
คาเทน่าสู่สามสาม
โอ้โหเหี้ยไก่
โอ้โห เหี้ยไก่
อ้าวกีศาจติดตัวติ่งมาติ่งส้มติ่งม่วงมาตัวมึง
อ้าวคีสาติดตัวติ่งมาติ่งส้มติ่งม่วงมาตัวหนึ่ง
ทำเหี้ยอะไรก็ทำเหมือนตอนเนี้ยกูสามหกทับห้าร้อยห้าสิบละ
ทำเหี้ยอะไรก็ทำเหมือนตอนเนี้ยกูสามหกทับห้าร้อยห้าสิบละ
ไอ้เหี้ยกูจะหล่นจากที่อะไรก็ช่างของมึงอะ
ไอ้เหี้ย กูจะหล่นจากที่อะไรก็ช่างของมึงอะ
ติดเกินไป
กูทำไปเรื่อยๆอะยังไงกูว่าสุดท้ายกูจบที่แปดตัวอยู่แล้วตัวสุดท้ายของกูแล้ว
กูทำไปเรื่อยๆอะยังไงกูว่าสุดท้ายกูจบที่แปดตัวอยู่แล้วตัวสุดท้ายของกูแล้ว
ไม่ต่อแล้ว
ไม่ต่อแล้ว
เก้าสิบสิบเอ็ดกูไม่เอาอ่ะ
เก้าสิบสิบเอ็ดกูไม่เอาอ่ะ
อย่าว่ากันนะ
อย่าว่ากันนะ
อืม
กูทำแค่นี้
กูทำแค่นี้
มันจะสุดเหรอพี่ชาย
พอแล้วไอ้เหี้ยใครจะบ้าแดงพ่อมึงไม่มีใครทำหรอก
พอแล้วไอ้เหี้ยใครจะบ้าแดงไอ้พ่อมึงไม่มีใครทำหรอก
เนี่ยคนซี
กูว่าพี่กู
ไอ้เหี้ยคนซีพิมพ์แสงเขา
พิมพ์แสงเขายังไม่ทำเลยแดงอ่ะ
กูว่าพี่กูเนี่ยแหละ
ยังไม่ทำเลยแดงอ่ะ
ถ้ากูเอิญถ้าถ้า
อนาคต
ถ้ากู earn ถ้าถ้ากู earn เยอะๆกูทำถ้าเกิดของส้มตกบ่อยๆกูขายได้ชิ้นละสามสี่พันสามสี่พัน
กูเอิญเยอะๆกูทำถ้าเกิดของส้มตกบ่อยๆกูขายได้ชิ้นสามสี่พันสามสี่พันกูทำ
Larva will respawn in five minutes.
อ่ะกูทำ
พี่มันต้องร้อยห้าแล้วมั้งกับเรมอนอะ
แปดตัวนี่ก็คือลอง top top แดงแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
แปดตัว นี่ก็คือลอง top top แดงแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย top top ลองใกล้
top top ลองใกล้ ใกล้แดงมากๆเลยแหละ
ใกล้แดงมากๆเลยแหละ
หวานแล้วใกล้กว่าเดิม
วาร์ปแล้วใกล้กว่าเดิม
อย่างว่าตอนนี้เราต้องบีบกิวเราด้วยไอ้เหี้ย
เอ้ยกูเกิดกูชั้นสองจะถึงแล้ว
เฮ้ยกูเกิดกูชั้นสองจะถึงแล้วไอ้สัส
ดูเฮฟวี่เมทัล
มีคนยังอยู่หลังก็ด้วยเอาไซโก้ไอ้สัสไปด้วย
มีคนยังอยู่หลังก็ด้วยเอาไซโกไอ้สัส
เฮฟวี่เมทัลเฮฟวี่เมทัล
ไปด้วย
เฮฟวี่เมทัลอยู่บอสอีกแล้ว
ใช่เหรอ
เฮ้ยเหรอ
ไม่ไหวนะบอสตัวนี้ไม่มีหมัดในตี้ฉันนะ กูต้องเปลี่ยนเป็นหน่อยอะชาแมนเดอร์เขาทำไมไม่ไม่แทงวะ ไอ้เฮียมีหมัดอะ
ใช่เหรอ
เออ
ใช่เหรอ
แกมีหมัดอยู่ทำไมไม่แทงวะพี่บิน กูไม่ตีอะเดี๋ยว กูเดินวนแล้วกูไม่ตีแล้ว ก็ที
อ๋อ
ทีมต้องการหมัด
ต่อ
กำลังไป
<laughs> ทีมต้องการหมัด
กำลังไป
เฮียแรงเกิน
กูถึงแล้วเนี่ย
พูดถึงเหรอเนี่ย
มีฝั่งหนึ่งของตรงข้ามแมป
มีฝั่งหนึ่งของตรงข้ามแมป
ถึงแล้วไปแล้ว
ถึงแล้วไปแล้ว
ยิง
สิบสองตัวเขียวหนึ่ง
สิบสองตัวเขียวหนึ่ง
เขียวสอง
เขียวสอง
ไม่ฟรี
ไม่ฟรี
คุณออกัสเขาเป็นอะไรบ้างเดี๋ยวนี้เขาเขา
คุณออกัสเขาเป็นอะไรวะเดี๋ยวนี้เขาเขา
แปลกๆไหม
แปลกๆ
มี
ใครนะ
ไหม
มีอะไรแปลกๆไหม
มีมีอะไรแปลกๆไหม
ใครนะ
ออกัส
ออกัส
ตัว โอ ซี อะไรเนี่ยนะ
เออ
เออ
ทำไมอ่ะ
เขาเอาชุมนุมทำไมวะ
เขาเอาชุมนุมทำไมวะ
ไม่รู้แก
ไม่ทันไม่ทันอย่างเงี้ยเหรออะไรอย่างเงี้ย
ไม่ทันไม่ทันอย่างเงี้ยเหรออะไรอย่างเงี้ยเหรอ
อ่าใช่ใช่ใช่ อุ้ยแรงแรงแรงโอบิเตอร์อยู่ไหนเนี่ย
ก็ตีอยู่นี่
ก็ตีอยู่นี่
ทำไมพี่กูไม่โดนบอสดึงไปเลยวะ
กูมาที่หลังไอ้เหี้ย
กูมาทีหลังไอ้เหี้ย
Lava will respawn in one minute.
ตายซะ โอ้โหแตก เออ แตก แล้วแบบว่ากูน้อยด้วยเด็ก
น่าจะขึ้นได้ละ
น่าจะขึ้นได้แล้ว
โอ้โหเฮียหล่นอีกเหรอ
โอ้โห เฮียหล่นอีกเหรอ
อ้าวอันนี้กูเอา
อ้าวเอานี่กูเอาพิมพ์เลย
พิมพ์เลย อันนี้ชำระล้างเนี่ยกูเอา
ไอ้นี่ชำระล้างเนี่ยกูเอา
นี่แหละ skill ล้างที่ buff
นี่แหละ skill ล้างที่ buff
พี่เอาเลยพี่พิมพ์เลยบอกเอานะครับ
เฮียหล่นสองตัวแล้วม่วงกู
เฮีย หล่นสองตัวแล้วม่วงกูเฮีย
เฮีย รีบไปหน่อย
รีบไปหน่อย
เอ่อชำระล้าง
เอ่อชำระล้าง
รับชำระล้าง
รับ ชำระล้าง
นี่แหละที่จะเอานี่แหละที่เด็ด
นี่แหละที่จะเอานี่แหละทีเด็ด
ลาบาอีกไอ้เหี้ย
ลาบาอีกไอ้เหี้ยเอ้ย
เฮียช่วงนี้มัน drop ตก drop แต่ skill เฮียนั่นว่ะ
เหี้ยช่วงนี้มัน drop ตก drop แต่ skill ไอ้เหี้ยนั่นว่ะ
พี่พี่ไง ไอ้เหี้ยถ้าเขาเปลี่ยนไปเล่นหมัดนะกูฮาเลยนะ ฟัฟฟี่อ่ะ ตึงเลยนะ
เขาจะเล่นให้มึงก็บอก
เขาจะเล่นให้มึงก็บอก
อวยสมติดติ่งแรกตลอดแล้วจะหล่นให้กูทำเฮียอะไร
อวยสมติดติ่งแรกตลอดแล้วจะหล่นให้กูทำเหี้ยอะไร
กูขอแค่ขึ้นตัวที่สองทิ้งไว้แค่นั้นเอง
กูขอแค่ขึ้นตัวที่สองทิ้งไว้แค่นั้นเอง
ฟัฟฟี่เลย
วันเดียวโดนสอง skill กูละงงเลย
วันเดียวโดนสอง skill กูละงงเลย
นี่กูก็เสียเงินนั่นเด็กทีเนี้ยนี่กูก็โดนเป็นเด็ก เอ้า เอ้างงเหี้ยกดทำเหี้ยอะไร นี่กูก็โดนมันหลาย skill เลยดิ
เฮีย
เหี้ย
ปุ๊บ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 มันล็อกว่ะ มันล็อกว่ะมันล็อกว่ะรอบนี้มันล็อกว่ะ เออแตกอะแบบ
อะไรสมเหรอ
อะไรสมเหรอ
เออออโต้เลย ออโต้ดิแตกเลยฮะ
ฟ้าลงมา
ฟ้าลงมา
สวยไหม
สวยไป
ปักเออเฮียให้ได้อย่างนี้อยู่วะ
ปักเออเฮียให้ได้อย่างนี้อยู่วะ
เรือชิบิมันล็อกอินมาแล้วชิบิ
ฟ้ามาสวยสวยไปดีสองตัวติดติดไปดี
ฟ้ามา สวยๆไปดีสองตัวติดๆไปดี
เอาเว้ย
เอาเว้ย
ขอมาอีกตัวหนึ่งพอเลย
ขอโมอีกตัวหนึ่งพอเลย
ตัวพอแล้ว
ตัวพอแล้ว
ว้าไม่ติดสองแล้ววะติดไหมติด
ว้าไม่ติดสองแล้ววะติดไหมติด
ติดไหมไม่ติดโอเค
ติดไหมไม่ติดโอเค
สอง
สอง
ไม่ติดโอเค
ไม่ติดโอเค
ติด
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 ติดไอ้สัตว์ตีทีติดไปดำไปเขียวหนึ่งหนึ่งติ่ง
ติดไอ้สัตว์ตีทีติดไปดำไปเขียวหนึ่งหนึ่งติ่ง
ติด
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 อ่าได้เรื่องเลย
อ่าได้เรื่องอะดิ
ได้การอย่างนี้
ได้การอย่างนี้
บอสตายพอดีเลยสัตว์
บอสตายพอดีเลยสัตว์
วนกลับมาสองลูกอีกแล้ว
วนกลับมาสองลูปอีกแล้ว
อะไรตกเนี่ย
อะไรตกเนี่ย
<coughs> ไม่มีอะไรเลย อีกทีกี่โมง
หมดยัง
หมดยัง
อีกทีสเกจ สเกต้าออโดแอตตาซูปอน บอกว่า แถมให้สองตัว เวลาตาเวลเลต
ที่หนึ่งสี่สองเลยนั่นน่ะที
ที่หนึ่งสี่สองเลยนั่นน่ะที
เลย
ดอกเลย
ร้านร้าน ขายแล้วเช็คราคาแป๊บนึง
อะไรนะ
ไม่มีจานเพราะว่ามันเป็น
ไม่มีจานเพราะว่ามันเป็น skill ของไวพีพีสงครามอันนี้เขา
skill ของไอพีพีสงครามอันนี้เขาใช้กันเนี่ยแหละแต่เนี่
เออ
ใช้กันเนี่ยแหละแต่เนี่ยเออมัน
ยล้าง debuff นี่แหละเป็น
ถ้ามีในตลาดเดี๋ยวกูต้องดึงออกมาแล้วก็ไปเช็คตลาดเอาอะ
มันเป็น
เคยขายเอามาอยู่ในชำระล้าง
ดึงออกมาแล้วลง
มีประวัตินี่เออมีประวัติมีประวัติเก่าไหมเหรอ
มีประวัตินี่เออมีประวัติมีประวัติเก่าไหมเหรอ
ก็นี่ไงต้องดึงออกมาแล้วลงลงขายดูอะ
ชำระล้างใช่ไหม
เจ็ดสิบดอล เจ็ดสิบดอล
นั่นแหละ
นั่นแหละ
กิวอื่นมาตัว
กูทำล่าสุดเจ็ดสิบ
กิวอื่นมาตัว
เขาบอก
เจ็ดสิบดอลเจ็ดสิบดอลเป็นเงินกี่บาท
เขาบอก
เขาบอกเขาบอก
เขาบอกเขาบอก
ตอนนี้ยอด
เขาบอกอะไรเนี่ย
เขาบอกอะไรเนี่ย
เขาบอกอะไรอ่ะกิวอื่นมาตัวใครหรือเปล่างง
เขาบอกอะไรอ่ะกิวอื่นมาตัวใครหรือเปล่างง